ดีค่ะ เพจหนูต้อมพรหมญาณ ดูดวงทำบุญติดปีกกันค่ะ
วัดบางพลีใหญ่กลาง มีให้ร่วมทำบุญเทเอเททองหล่อพระพุทธเมตตา วันนี้เราก็เลยเอาเงินที่เราดูดวงมา มาทำบุญนะ แบ่งมาบางส่วนเนาะ
ได้เลยค่ะ อันนี้แล้วแต่ศรัทธานะคะอันนี้สองร้อยนะคะ
ร่วม
เขียนชื่อนามสกุลใส่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะหล่อเอาองค์พระ ชื่อนามสกุลเราจะอยู่ในองค์พระนะคะเชิญเลยค่ะใส่ตู้นะคะ
ค่ะร่วม ร่วมทำบุญ
หรือจะเหน็บยอดก็ได้ค่ะ
งั้นทำบุญใส่ตู้นะคะ
จ้า ไงก็ตัวราชการก็ไม่มีไงเขาคิดว่าฉันทำไมจะอุ เมื่อวานก็มาเล่าจะอุกัน หมดเลยเดี๋ยวที่เนี้ยเหลือยี่สิบนาที
เดี๋ยวเราเข้าไปดูพระนอนองค์ใหญ่กันนะครับ เมื่อก่อนนี้จะไม่มี สร้างกลุ่ม ตอนนี้คือท่านสร้างกลุ่มแล้ว รองเท้า ห้ามวางรองเท้าต้องไปวางตรง หาที่วางรองเท้าก่อน
ถ่ายตั้งแต่ศีรษะลงเท้าอย่างเงี้ย หนูวันนี้ อี พี แรกของเรามาทำบุญด้วย ก็คือเงินจากที่เราดูหมอมาแล้วก็เอามาทำบุญก็จะเป็น เป็นบุญเหมือนเราดูดวงติดปีกทำบุญเนาะทีนี้ อี พี แรกเป็นของวัดบางพลีใหญ่กลางก็จะจะมีองค์พระนอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ ความยาวของท่านก็จะประมาณสักห้าสิบสามเมตร ไฮไลท์ของที่หลวงพ่อในนี้คือที่เนี่ยเป็น unseen มีหัวใจของพระอยู่ข้างในด้วยสามารถปิดทอง
หัวใจพระนอนเนอะหัวใจพระนอน
ใช่ สามารถปิดทองได้
อ่าเดี๋ยวเราพาไปไปชมกัน นี่จะเดินเดินได้รอบเลยนะครับ
มีพระหลายหลายรูปมากที่ตั้งอยู่บริเวณตรงพระนอนองค์ใหญ่ๆอะค่ะ เป็นพระประจำวันเกิดทั้งนั้นเลย
เมื่อก่อนนี่ต้องเล่าเล่าประวัติก่อนเมื่อก่อนเมื่อก่อนนี่คือไม่อย่างที่บอกอ่าไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่นี่เหมือนแบบสร้างกลุ่มองค์พระ
ใช่เมื่อเมื่อก่อน
องค์พระนอนเนอะเมื่อก่อนนี่คือเป็นเอ่อถ้าเป็นแบบพระนอนโล่งๆเลย
นอนนอนกลางแจ้ง นอนกลางแจ้งองค์ใหญ
ใครขับรถผ่านไปผ่านมาแถววัดเอ่อบางพลีใหญ่กลางหรือเส้นถนนใกล้ๆวัดบางพลีใหญ่กลางนี่ถือว่าเห็นเลยว่ามีพระนอนองค์ใหญ่มากแต่ทีนี้คือมาในยุคนี้ก็คืออะไรจะสร้างเป็นคลุมก็อำนวยความสะดวกให้ก็ญาติโยมได้เข้ามาไหว้กันจะได้ไม่ร้อนด้วยเนาะ
่ อันนี้เราจะเข้าไปในตัวองค์พระนอน ในนั้นก็จะมีนรกมีสวรรค์
อืม
อ่า แล้วก็มีหัวใจ
อ่านี่ทางขึ้น
อันนี้ทำบุญก่อนนะคะ ก่อนก่อนลงเข้าไป
ทางขึ้นหัวใจพระนอนเนาะ
ใช่
ต้องโอเคเราพาลงกันมาเลยนะครับ
ที่มามาที่เนี่ยเพราะว่าต้อมอะเรียนที่วัดพี่ใหญ่กลางเรียนมาตั้งแต่เล็กๆอืม
จริงๆอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้เป็นเด็กเป็นเด็ก
เด็ก ที่นี่เลย
เด็กถิ่นเลยอ่ะจะบอกว่าเป็นเด็กถิ่นเลยเนาะ
ใช่ใช่แล้วก็เป็น unseen ของประเทศไทยแล้วก็อยู่บ้านเราเองเราก็เลยอยากพามาเป็น อี พี แรกๆเลย ทางขึ้น ข้างบนจะเห็นว่า โอ้หนูมีหลวงมีครูบาอาจารย์ที่เรานับถือด้วย หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อ่า
อ่ามีเกจิอาจารย์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เต็มเลย มีหลวงพ่อพระพุทธบาทตากผ้า หลวงพ่อชาด้วย พอเราขึ้นมาจากข้างล่างข้างบนชั้นแรกด้านใน ก็จะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตที่วาดไว้ในนี้นะคะ
อ๋อดูเย็นมากเลยติดแอร์
ต้องมาที่นี่ตั้งแต่เด็กปหนึ่งอะมาดูข้างในเนี้ย เพราะว่าในองค์พระน
แต่ก็สวยอ่ะเราจะ
ด้านในก็
ขึ้นไปดูหัวใจพระนอนเนาะ
ใช่แต่ว่าก่อนเราจะไปถึงหัวใจพระนอนในเนี้ยก็จะมีเกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษมีนรกสวรรค์ การทำดีได้ไป ขึ้นสวรรค์ชั้นไหนการทำชั่วตกนรกยังไงอย่างเงี้ยนะคะก็จะมีบอกถึงความดีความชั่วก็คือให้เราอ่ะมีความละอายต่อบาปในการทำบาปแต่ละให้เรานึกถึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะการทำบาปก็คือตกนรก
ลืมบอกเนาะอันนี้คือเราเราเดินอยู่ในภายในตัวพระนอนองค์ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ในตัวโบสถ์หรือศาลานะครับนี่คือในภายในองค์
องค์พระนอนเลย
พระนอนเลย ตอนนี้ผมเดินจาก ด้านบนมาอยู่ด้านด้านปลายเท้าพระนอนนะครับตอนนี้ ปลายเท้าพระนอน
ขอเปิดไป
อืม
นี่ก็จะเห็นว่าจะมี ธรรม ที่ เขียนไว้ทางด้านฝาผนังนะคะ นี่ ตีพ่อแม่ ใช้กรรมถูกเคี่ยนตีในนรก เดี๋ยวเดินไปทีละชั้นแล้วก็จะไปติดทองหัวใจของพระนอนนะคะ
องค์ใหญ่มาก
ข้างในไม่ร้อนเลยนะข้างนอกร้อนมาก
ไม่ร้อนติดแอร์ไงครับติดแอร์
อ๋อมีแอร์มีแอร์แล้วแต่ตอนนี้ตอนนี้มายังไม่มี
มีแอร์เมื่อก่อน ตอนเล็กมีแค่ไม่มีอะไรเลย
จะมีภาพประติมากรรมฝาผนังให้เห็น สวรรค์นรกทำดี พอขึ้นมาชั้นที่สามอะค่ะ ก็ จะมีเกี่ยวกับพระพุทธประวัติ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่
พระเจ้า
อันนี้เป็นตอนอะไรนะตอนเด็กๆแล้วเราจำได้ไหม เป็นตอนที่พระองค์ทุกริยา ตนเองถูกไหม
ทรมานตนเองเนาะ
ใช่ผอมมากเลยซู แล้วก็มีปัญจวัคคีย์ เรามาถึงแล้วนะคะหัวใจพระนอน
บนสุดนะครับในชั้นนี้บนสุดหัวใจพระนอนนะครับ
อ่าเป็นไฮไลท์เป็น unseen ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้
ที่เป็น unseen ของวัดกลางเลยนะครับหัวใจพระนอน นี่นะครับใครยังไม่เคยเห็น หัวใจพระนอนนะครับ เป็น unseen ที่นี่เลย
สวยงามมากค่ะ
ขึ้นมาก็ถือว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับ นี่เราจะขออนุญาตไหว้พระก่อนนะครับ ปิดทองหัวใจพระนอน